อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง กินหมกหม้อปลานิลกับต้มหน่อไม้ ผักกูด บักแตงค่ะ ส่วนผสมบ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้อง ตำเครื่องแกง แล้วก็สิมีต้นหอม ผักอีตู่ ตะไคร้ ใบบักกูด บักขามดิบค่ะ แล้วก็ปลานิลนี่คั่วสับเรียบร้อยค่ะ ค้างหม้อใส่เครื่องแกงตำลงไปค่ะ ตำพริก หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ใบบักกูดค่ะ แล้วก็ตะไคร้เอามาซอยใส่อีกเนาะค่ะพี่น้อง กับใบบักกูดนำค่ะ จะได้หอมมากขึ้นค่ะ เครื่องปรุงจะมีปลาร้า เกลือ ชูรส น้ำปลาค่ะ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จั่งเอาปลาลงไปค่ะ ปิดฝาหม้อไว้จนปลาสุกค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ พี่น้อง บ่ยุ่งยากค่ะ แต่ว่าแซ่บนัวเด้อค่ะ เฮ็ดรสชาติแบบให้มันจัดๆ จักหน่อยค่ะ ไว้จ้ำน้ำค่ะ นี่ค่ะ น้ำเดือดเราก็เอาปลาลงไปต้มค่ะ ต้มแล้วก็ปิดฝาไว้จนมันสุกเลยค่ะพี่น้อง พอปลาสุกแล้วค่ะ เราก็ใส่ต้นหอมผักอีตู่ลงไปค่ะ นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดแบบรวดเร็วค่ะพี่น้อง สูตรง่ายๆ ค่ะ แต่แซ่บหลายเด้อจ้า ปิดฝาไว้อีกทีหนึ่งค่ะ ก็สิได้หมกหม้อปลานิลแบบหอมๆ ค่ะพี่น้อง หอมห่วยๆ ค่ะ หอมผักอีตู่เนาะค่ะ จ้ำน้ำนี่นัวคักค่ะพี่น้อง สูตรนี้เนาะค่ะ เฮ็ดเผ็ดๆ จักหน่อยค่ะ บ่ต้องตำแจ่วค่ะ กินกับผักสดผักนึ่งได้เลย มื้อนี้ได้หน่อไม้ต้ม ผักกูด บักแตงมาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีค่ะ